หวัดดีตอนเช้าหลังคริสต์มาสพี่น้องเอ้ย เมาค้างเพิ่งตื่น <laughs> มากินซี่โครงไก่ยวงกันหลังคริสต์มาสพี่น้อง มื้อคืนนั้นฉลองคริสต์มาสกัน แล้วก็ต่อด้วยวันเกิดอันพ่อใหญ่กำนันประจำบ้าน <laughs> โอ้ย จักเบียร์จักหยังตีกันมานุ่มทึ่งตืดพี่น้องเอ้ย กับแจ่ว แจ่วพริกป่นเนาะ แจ่วพริกป่น ส้มๆ กับซี่โครงเป็ดพี่น้อง <coughs> เสียดายมัน โอ้ บ่แม่นซี่โครงเป็ดเด้ ซี่โครงไก่ยวงเนาะ เบิ่งแหน่ล่ะ ข้อยก็มากินนั่นแหล้ว ข้อยเสียดายเนาะ <laughs> ฝรั่งเพิ่นสิถิ่ม จะสิถิ่มเฮ็ดหยัง ข้อยสิกิน ข้อยเสียดายหั้นน่ะ เอามาใส่ เฮ็ดแจ่วพริกป่นฮะ แจ่วพริกป่นใส่ข้าวคั่วฮะ พี่น้อง เมื่อหลังคริสต์มาส คือว่ามื้อคืนกินต่อวันเกิด วันเกิดพ่อใหญ่พร้อม พากันกินต่อ ข้อยก็อยู่ในชุดเก่านี่ล่ะ ฟื้นขึ้นก็มาเลย โอ้ย หิวว่ะ บ่ได้กินข้าวเด้ จักว่ากินหยังก็หยัง กินแบบบ้านๆ นะพี่น้อง เฮากินเฮ็ดหยังเฮาเสียดายเนาะพี่น้อง มันจะเนื้อเต็มอยู่ ฝรั่งเพิ่นบ่กิน แต่ว่าข้อยสิกิน แต่ว่าเอากินข้อยสิกินนั่นดอก <coughs> วันเกิดก็ <coughs> โอเค วันคริสต์มาสก็โอเค เพิ่นก็ต้อนรับเฮาดีดีพี่น้องเนาะ เป็นเพิ่นประเพณีของฝรั่งเพิ่นเนาะ ก็ดีใจอยู่ที่เพิ่นฮักเจ้าของ <coughs> พี่น้องเอ้ย ก็สิเว้าให้ฟังเรื่องหยังติ เรื่องอยากได้ผัวฝรั่งหาให้แหน่พะนะ เจ้าอยากได้ผัวฝรั่งเจ้าสิกินโครงเป็ดโครงไก่ยวงคือข่อยได้บ่ ข่อยคิดในใจนะ ข่อยเป็นคนแบบบ้านๆ เด้นั่นดอก <laughs> กินได้เดี๋ยวข่อยสิหาให้ ข่อยจัดให้ดอก <coughs> แซ่บเด้อพี่น้อง แฮงหนังมันแฮงแซ่บ มักกินจั่งซี้เนาะ กินแบบบ้านๆ กินเข้าไป ตุยเข้าไป พริกป่น ใส่หอมแดงพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว แซ่บ มันกินแซ่บพี่น้อง บ่แม่นเกินหน่อยเลยพี่น้อง ตัวบักใหญ่ กินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาเว้าคลิปต่อไปให้ฟังว่า จะได้ผัวฝรั่งจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจะค่อยได้ผัวฝรั่ง แล้วว่าอัน หาผัวฝรั่งให้ข่อยแหน่พะนะ เหตุผลอีหยัง เดี๋ยวข่อยสิเว้าฟัง ว่าข่อยอยากให้ข่อยหาผัวฝรั่งให้เนาะพี่น้องเนาะ